มันบอกว่าให้ทายอันนุ่งเสื้อผืนนั้นให้มันไปให้มันเบิ่ง เพิ่นนุ่งเช้าเบิ่ง โอ้ยซักแล้ว
เอามันยัง
เอ อย่างให้เป็น
มื้อเช้าจะทายเอานะ
เอาทามันยังเดี๋ยวมันเก่า
ยันกูถ่ายรูปมึงแก้ผ้า
เอาไปซักแล้ว นุ่งกางเว้นหั่น
ถ่ายวิดีโอมาโหลด
มันปิ้นโตเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังนำก็บ่ทัน
มันจะกั้นแล้ว
มันทุจ้าไปไทยไปทุจ้านั่น
จ้าแล้วตังจ้าหน่อย
จ้าเด้อทุจ้าเอาชุดใหม่กับนางทำเด้อ เอาก็โอ๊กวางสิไปเดียวพร้อม นั่งดูเอาไหม ตะกี้อย่างเนี้ยสตางค์มันกินเลย กินย่ำเลยก็สำลักย่ำ
อ่ะยิ้มหน่อย
ยิ้ม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโน่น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 เออ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ยิ้มหน่อยแล้ว ยิ้มหน่อยแล้วแล้ว ยิ้มหน่อยแล้วแล้วแล้ว